สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวแนะนำเกี่ยวกับบาร์โค้ดนะครับบาร์โค้ดนะครับไม่ใช่บาร์โฮสนะครับแฮ่ <laughs> บาร์โค้ดเนี่ยครับจะมีอยู่ทุกที่รอบตัวเราเลยนะครับ เราจะพบและเจอสิ่งเหล่านี้ทุกวันนะครับ
และในการใช้งานการสแกนบาร์โค้ดนะครับก็มีอยู่ในเกือบทุกอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าการชำระเงินผ่านมือถือ จุดบริการ self-service นะครับในวงการโลจิสติกนะครับแม้กระทั่งในโรงงานต่างๆ ก็ยังมีอีกด้วยนะครับ
เจ้าสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับจะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ จะติดอยู่บนสินค้าแทบทุกชนิดบนโลกนี้เลยนะครับ และในปัจจุบันนะครับวิวัฒนาการของบาร์โค้ดนะครับพัฒนาไปไกลมาก ทั้งรูปแบบและความสามารถในการเก็บข้อมูลนะครับบาร์โค้ดที่ใช้นะครับมีแบบหนึ่งมิติ สอง มิติแล้วก็แบบ สาม มิตินะฮะบาร์โค้ดหนึ่งมิตินะครับจะเป็นเส้นตรงลงมาแบบนี้นะครับ ใช้สีขาวกับสีดำนะครับ เราก็จะเห็นบาร์โค้ดตรงนี้ในทั่วๆไปตามกล่องสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ และแบบที่สองนะครับคือ QR code นะครับ หลายๆคนจะรู้จักกันดีอยู่แล้วก็จะเป็น QR code ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า QR code แบบสอง มิตินะครับ เราจะเห็นใช้กันอย่างแพร่หลายโดยทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วบาร์โค้ดแบบ สาม มิตินะครับ อันนี้นะครับจะอยู่ในอุตสาหกรรมใหญ่ๆซะส่วนใหญ่นะครับ มันจะเป็นการยิงเลเซอร์นะครับ ลงไปในตัวโลหะเลยนะครับ ตัวพื้นผิวเลยนะฮะ โดนน้ำโดนฝุ่นโดนผงอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ยังจะสามารถสแกนได้อยู่นะฮะ
ถึงแม้ว่าจะมีเครื่องสแกนบาร์โค้ดอยู่หลายยี่ห้อในตลาดนะครับ แต่ Newland ก็เป็นแบรนด์ที่มีสินค้าจำพวกสแกนบาร์โค้ดที่ครบครันที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบใช้มือถือ แบบบลูทูธแบบตั้งโต๊ะ หรือเป็นแบบว่า size pocket เล็กกระทัดรัดนะครับ ไปจนถึงระดับรุ่นที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมก็มีนะครับ แล้ว Newland เนี่ยเขายังเป็นบริษัทที่อยู่ในวงการบาร์โค้ดสแกนเนอร์มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วด้วยนะครับ
แล้ว Newland ในประเทศไทยนะครับ บอกเลยว่ายอดฮิตนะครับ มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบตั้งโต๊ะนะฮะหรือการใช้งานแบบพกพาแบบนี้นะฮะมันคือจริงๆอ่ะมันมันครอบคลุมทั้งหมดของธุรกิจของเรานะฮะตั้งแต่เช็คสินค้าเข้าสต็อก สินค้าคงค้างคงคลัง
เอ่อตัวไหนมีตัวไหนยังมีสต็อกตัวไหนยังไม่มีตัวไหนขายไปแล้ว ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ส่งคืนคือ
มันแค่สแกน QR code นะครับ แล้วคืออุปกรณ์ตรงนี้ทุกอย่างนะ มีครบหมดเลยนะครับ มีตัวตั้งโต๊ะแบบนี้นะฮะ ที่เราเห็นตามเซเว่นตามร้านใหญ่ๆ อะไรทั่วๆไปนะครับ ตัวสแกน QR code อ่าแบบนี้ตามตู้โรงหนังตาม บี ที เอส ตามอะไรพวกนี้มีหมดเลยเนี่ยแบบนี้เป็นปืนยิงแบบนี้ก็มีนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ เอช อาร์ สองศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ครับเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดชนิด สอง ดี นะครับ แบบด้ามจับนะครับ เชื่อมต่อแบบมีสายนะครับ ใช้งานง่ายแบบ Plug and Play นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ อ่านได้ทั้งบาร์โค้ดบนสินค้าและหน้าจอมือถือนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาสามารถจับต้องได้นะครับ ตัวที่สองนะครับ เอช อาร์ สามสองแปดศูนย์ บี ที นะครับ เป็น Performance Wireless Barcode Scanner นะครับ เครื่องอ่านบาร์โค้ดชนิด สอง ดี นะครับ แบบไร้สายนะครับ เชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับ โดยมีระยะการเชื่อมต่อมากกว่า ห้าสิบ เมตรนะครับ ในพื้นที่โล่งและมีแท่นชาร์จแบตเพื่อการใช้งานติดตั้ง และการจัดเก็บที่สะดวกมากขึ้นนะครับ ตัวที่สามนะครับ เอฟ อาร์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ Desktop Barcode Scanner นะครับ เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดชนิด สอง ดี นะครับ แบบตั้งโต๊ะนะครับ เชื่อมต่อแบบมีสายอ่านบาร์โค้ดอัตโนมัตินะครับ เพียงแค่นำบาร์โค้ดนะครับ มาวางไว้หน้าเครื่องนะครับ สามารถอ่านบาร์โค้ดบนสินค้าได้หลากหลายชนิดนะครับ และแม่นยำรวดเร็วมากนะครับ เหมาะสำหรับการอ่าน QR code เพื่อการชำระเงินต่างๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เอฟ เอ็ม สี่สามศูนย์ นะครับ Fixed Mount Scanner for Kiosk Solution นะครับ เครื่องอ่านบาร์โค้ดชนิด สอง ดี นะครับ เชื่อมต่อแบบมีสายนะครับ มีขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับการนำไปติดตามตู้นะครับ self service นะ kiosk อะไรพวกนี้นะครับ ตู้สินค้าอัตโนมัติทางเข้าต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับ เพราะว่าเล็กกระทัดรัดมากนะครับ ตัวต่อไปนะครับ บี เอส แปดศูนย์หกศูนย์ นะครับ Hand Free Pocket Barcode Scanner นะครับ เครื่องอ่านบาร์โค้ดชนิด สอง ดี นะครับ ขนาดเล็กนะครับ แบบไร้สายนะครับ เชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธ สามารถเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ ตัวต่อไปครับ เอ็ม ที เก้าสิบ นะครับ Full Touch Mobile Computer นะครับ เป็นเครื่อง Mobile Computer โอ เอส Android นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ห้า นิ้วนะครับ พร้อมหัวอ่านแบบ สอง ดี นะครับ เพื่อใช้ในการยิงบาร์โค้ดในลักษณะงานต่างๆ ได้มากมายนะครับ เช่นการรับส่งสินค้า การจัดการคลังสินค้า และยังมีโปรแกรม เอ็ม ดี เอ็ม นะครับ มาให้ใช้ฟรีอีกด้วยนะฮะ คือดีมากเลยนะครับ
รวมไปถึงยังมีอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับ มี Accessory Ecosystem นะครับ ให้เราเลือกใช้ได้ตามความสะดวกอีกด้วยนะครับ
ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ยอดฮิตครับ เอ็ม ที หกสิบห้า นะครับ Keyboard Mobile Computer นะครับ เป็นเครื่อง Mobile Computer นะครับ โอ เอส Android นะครับ ขนาดหน้าจอ สี่ นิ้วนะครับ พร้อมปุ่มกด สามสิบ ปุ่มนะครับ ทั้งแบบตัวเลขและเมนูต่างๆนะครับ พร้อมหัวอ่านนะครับ หัวอ่านแบบ สอง ดี ใช้ในการยิงบาร์โค้ดเพื่อการนับสต็อกสินค้าและรับสินค้าเข้าคลังนะครับ และส่งออกนอกคลังนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เอ็น วี เอช สามร้อย ดี พี นะครับ Industrial Barcode Scanner for ดี พี เอ็ม Decoding Ability นะครับ เครื่องอ่านบาร์โค้ดชนิด สอง ดี ประสิทธิภาพสูงนะครับ เชื่อมต่อแบบมีสายนะครับ สามารถอ่านบาร์โค้ดชนิด ดี พี เอ็ม ได้นะฮะ ซึ่งบาร์โค้ด ดี พี เอ็ม เนี่ยจะนิยมใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่แหละครับโลกของเราตอนนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนหมุนพัฒนาไปข้างหน้าแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ คนเรานะครับลดการใช้เงินสดน้อยลงมากๆนะครับ ใช้การสแกน QR code การสแกนจ่ายสแกนเข้าสแกนออกทุกที่เลยนะครับ บริการตนเองนะครับ พวก self-service การซื้อ ticket ต่างๆ นานานะครับ การชำระเงินแบบไม่ใช้เงินสดก็ใช้เป็น QR code กับบาร์โค้ดซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็โลกมันหมุนเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามโลกให้ทันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วย แล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไป จะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย